สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับผลไม้ที่จะคิดถึงเป็นอย่างแรกเลยก็คืออะไรกันบ้างครับ หลายต่อหลายท่านคงคิดเหมือนผมนะครับนั่นก็คือทุเรียนนะราชาผลไม้ของประเทศไทยของเราครับที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศถ้าได้ลองกินทุเรียนแล้วรับรองติดใจทุกคนนะครับ แต่หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับว่าการกินทุเรียนนั้นเนี่ยมีข้อควรระวังอยู่หลายข้อเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ผมเลยจะนำเอา 5 อาหารครับที่ไม่ควรกินคู่กับทุเรียนมาสแกนให้คุณผู้ชมได้ระมัดระวังกันนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่า จากการที่เราได้กินทุเรียนอย่างอร่อยนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะดันไปกินอาหารที่มันไม่คู่ควรกับการกินทุเรียนโดยไม่รู้ตัว งั้นเรามาสแกนข่าวร้อนเรื่องนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อ เข้าสู่ฤดูผลไม้อย่างทุเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มเห็นมีทุเรียนจากจันทบุรีบ้างละนะครับจากระยองออกมาจำหน่ายกันในหลากหลายพื้นที่นะครับซึ่งก็มีโปรโมชั่นทั้งบุฟเฟ่ทุเรียนที่สามารถเข้าไปเลยกินในสวนนะครับหรือว่าจะสั่งผ่านออนไลน์ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเช่นเดียวกัน ซึ่งทุเรียนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นผลไม้ที่มีความหวานครับแล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมายนะครับ แถมยังเป็นผลไม้ที่มีกำมะถันเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นในการกินราชาผลไม้อย่างทุเรียนนั้นเนี่ยเราควรที่จะกินอย่างระมัดระวังแล้วก็กินอย่างพอดิบพอดีนะครับรวมไปถึงจะต้องรู้นะครับว่าไม่ควรที่จะไปทานทุเรียนเนี่ยกับอะไร เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ไม่ควรกินคู่กับทุเรียนเนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้าง มาดูกันครับคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยครับ ที่เราไม่ควรที่จะไปกินคู่กับทุเรียนนะครับนั่นก็คือแอลกอฮอล์ครับนะผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคงจะรู้ข้อนี้กันอยู่บ้างแล้วนะแต่ทำไมถึงไม่ควรกินแอลกอฮอล์ไปคู่กับทุเรียนนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้านะไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไม่ว่าจะเป็นไวน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เขาบอกว่าควรงดที่จะรับประทานร่วมกับทุเรียน เนื่องจากว่าผู้ที่รับประทานทุเรียนพร้อมกับแอลกอฮอล์นะครับส่วนมากเนี่ยจะเสียชีวิตหากช่วยเหลือไม่ทันครับ เพราะว่าในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นเนี่ยนะครับรวมถึงทุเรียนเนี่ยจะให้พลังงานสูงส่งผลให้กระบวนการในการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นครับ ร่างกายก็จะมีอุณหภูมิที่มันเพิ่มสูงขึ้น บวกกับแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะร่างกายก็จะขาดน้ำซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยร้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองลองคิดภาพตามนะครับ ซึ่งหลายๆครั้งนะครับเราเลยเห็นข่าวที่ออกมาบ่อยๆเลยครับว่าคนที่รับประทานทุเรียนพร้อมๆกับแอลกอฮอล์แล้วก็เกิดอาการแน่นหน้าอกร้อนแล้วก็วูบหมดสติไปนั่นเองนะครับนี่ไม่ควรทานคู่กันนะครับ อย่างต่อมาครับคุณผู้ชมครับที่ไม่ควรกินคู่กับทุเรียนนั่นคือน้ำอัดลมครับ น้ำอัดลมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลี่ยงได้เนี่ยก็ควรเลี่ยงเลยนะครับไม่ควรทานกับทุเรียนเพราะว่าน้ำอัดลมมีน้ำตาลเป็นส่วนผสมเนี่ยสูงมากแล้วก็ทุเรียนก็เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงเช่นกันครับ ที่เราก็ไม่ควรกินทุเรียนกับน้ำอัดลมเพราะอะไรครับเพราะว่าในน้ำอัดลมเนี่ยก็คือมีน้ำตาลแล้วก็มีกรดคาร์บอนิกหากกินคู่กันเนี่ยนอกจากจะทำให้แน่นท้องท้องอืดแล้วเนี่ยนะครับร่างกายของเราเนี่ยก็จะได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นนั่นเองทีนี้พอมากปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งหากผู้ป่วยเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจก็อาจจะถึงขั้นช็อกได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่มีสุขภาพดีๆล่ะ เขาบอกว่าการที่ได้รับน้ำตาลสะสมในร่างกายจำนวนมากหากเผาผลาญได้ไม่หมดเนี่ยก็จะกลายเป็นไขมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับทีนี้ก็จะทำให้อ้วนขึ้นได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเคยกินคู่กันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่อร่อยมากๆเลยนั่นก็คือลำไยครับ ที่ขึ้นชื่อว่าลำไยเนี่ยก็คือหวาน หวานจนร้อนในนะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ก็เลยไม่ควรที่จะทานคู่กันกับทุเรียนนั่นเอง ที่ไม่ควรกินคู่กันก็เพราะว่า เหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับลำไยเป็นผลไม้ที่มีความหวานเนี่ยสูงมีน้ำตาลสูงทำให้พลังงานเนี่ยมากขึ้นนะครับหากรับประทานมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดอาการร้อนในได้นะครับโดยเฉพาะ การร้อนในปากของเราดังนั้นหากเลี่ยงที่จะรับประทานทุเรียนก็ควรเลี่ยงรับประทานกับเลี่ยงคู่กับลำไยเนี่ยไม่ควรจะรับประทานนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานอันนี้แนะนำเลยต้องหลีกเลี่ยงรับประทานคู่กันนะครับหรือว่าคนที่กำลังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอย่างเคร่งครัดนะครับดังนั้น ถ้าคุณรับประทานอาหาร2อย่างนี้ควบคู่กันไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องได้เข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับ มาต่อกันที่อาหารอย่างที่4ครับ อย่างที่4ที่ไม่ควร ทานคู่กับทุเรียนก็คืออันนู้นเลยครับ กาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าจากรายงานเนี่ยพบว่าถ้าเราไปกินทุเรียนกับกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังจะทำให้เกิดอาการเนี่ยปวดศีรษะอาเจียนอาหารไม่ย่อยนะครับบางคนรู้สึกไม่สบายตัว อีกทั้งต้องบอกว่าเครื่องดื่มเหล่านี้เองนะครับก็จะมีน้ำตาลสูงเช่นเดียวกันครับจึงไม่ควรที่จะกินคู่กับทุเรียนนั่นเอง เขาบอกว่ามีรายงานนะครับพบผู้เสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันหลังจากที่กินทุเรียนคู่กับกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังมาแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นไม่แนะนำให้กิน2อย่างนี้คู่กันนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ครับอาหารที่ไม่ควรทานคู่กับทุเรียนก็คือ ปูครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าปูเนี่ยนะครับที่หลายคนพอไปท่องเที่ยวแถวจันทบุรีแถวระยองซึ่งมีทั้งทุเรียนแล้วก็มีอาหารทะเลอย่างปูให้เราได้กินนั้นเขาบอกว่าจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยปูเนี่ยมีลักษณะเย็น ในขณะที่ทุเรียนเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอาหารประเภทร้อนเมื่อบริโภคร่วมกันนะครับก็จะทำให้เกิดความสับสนในระบบการย่อยอาหารทำให้รู้สึกไม่สบายท้องครับนำไปสู่ปัญหาต่างๆเช่นอาหารไม่ย่อยท้องอืดแล้วก็ปวดท้องได้นะครับ สำหรับในกรณีของปูแล้วก็ทุเรียนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าจะทานควรจะกินแยกกันเพื่อให้ระบบย่อยเนี่ยนะครับของเรานั้นทำงานได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ผมบอกไปนี้นะครับว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นที่นิยมอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งสำคัญที่ควรรู้ไว้ก็คือว่าไม่ควรที่จะทานทุเรียนกับอาหารบางชนิดนั่นเองนะครับเพราะความจริงแล้วกฎสำคัญอย่างหนึ่งของการที่เราจะทานทุเรียนนั้นก็คือว่าทุเรียนเนี่ยถือว่าเป็นอาหารร้อนนะครับและเมื่อไปรวมกับอาหารร้อนอื่นๆนะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็อาจจะเกิดความเสี่ยงต่อการล้มป่วยได้ ดังนั้นครั้งต่อไปครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเราจะดื่มด่ำกับรสชาติของทุเรียนนะครับอย่าลืมครับว่าห้ามกินทุเรียนคู่กับอะไรบ้างนะครับด้วยความห่วงใยและที่สำคัญก็คือกินทุเรียนอย่างพอดิบพอดีด้วยนะครับ ผู้ชมสามารถติดตามรับชมเรื่องราวดีๆแบบนี้ย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube ช่อง News NBT2 HD นะครับหรือจะค้นคำว่าสแกนข่าวร้อนได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกับสแกนข่าวร้อนได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ